คุณกำลังกลัวอยู่ใช่ไหม การเลือกโบรกเกอร์ที่ดีจะทำให้ความกลัวของคุณหมดไป เราคือ YLG Future ที่จะพานักลงทุนก้าวเข้าสู่การลงทุนในต่างประเทศ ด้วยความมั่นใจปลอดภัยกับ CME Group ตลาดอนุพันธ์ระดับโลก รองรับมาตรฐานการกำกับดูแล จากหน่วยงานกำกับดูแลในตลาดต่างประเทศ สามารถบริหารความเสี่ยงทำกำไรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่หวั่นแม้วันหยุดของไทย มีสินค้าให้นักลงทุนเทรดทำกำไรได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐ ดัชนีดาวโจนส์ ดัชนี S&P 500 Commodity ทองคำโคเมก น้ำมันไนเมก สกุลเงินตราต่างประเทศ รวมทั้งสกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่น Bitcoin และ Ethereum ลงทุนต่างประเทศได้อย่างมั่นใจปลอดภัยกับ YLG Future
ครับสวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG ประจำช่วงเช้าของวันที่ 2 สิงหาคมปี 2022 ครับ การเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ทยอยประกาศออกมานะครับ ยังพบว่าแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในฝั่งสหรัฐ มีสัญญาณของการชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับ เน้นย้ำคำว่าชะลอตัวลงนะครับ เพราะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ แล้วก็คุณเจอโรมพาเวลประกาศออกมาชัดเจน ว่าภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังไม่เข้าสู่ภาวะถดถอย เพียงแค่ชะลอตัวลงหลังจากเบรกหลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการ ขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อเป็นการถอนคันเร่งในการผลักดันหรือการเร่งการเติบโตของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ สัญญาณและทิศทางดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในระยะถัดๆไปนะครับล่าสุดเองมีการเปิดเผยในส่วนของข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ 2 ตัวออกมาเมื่อวานนี้นะครับ ตัวแรกเลยก็คือในส่วนของการเปิดเผย ตัวดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ พบว่าเนี่ยตัวเลขปรับตัวลดลงสู่ระดับ 52.2 ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเนี่ยต่ำที่สุดในรอบ 2 ปีนะครับ แล้วก็ตัวเลขก็ยังต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมาที่ระดับ 52.8 ในเดือนมิถุนายนด้วย ดังนั้นภาคการผลิตเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงค่อนข้างชัดเจนในเดือนกรกฎาคม นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐมีการเปิดเผยการใช้จ่ายทางด้านการก่อสร้าง ตัวนี้ดิ่งลงมากเลยนะครับ จนถึงเข้าติดลบ 1.1% ต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์ว่าจะบวก 0.1% ด้วย ดังนั้นเนี่ยภาคการผลิตและก็ภาคการใช้จ่ายทางด้านการก่อสร้างที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงทำให้เฟดสาขาแอตแลนตานำข้อมูลดังกล่าวไปคำนวณแบบจำลอง GDP Now นะครับพบว่าเฟดแอตแลนตาเนี่ยมีการคาดการณ์ในไตรมาสที่ 3 หรือว่า quarter ที่ 3 ของปีนี้นะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะขยายตัวเพียงแค่ 1.3% ต่ำกว่าการคาดการณ์ในครั้งที่ผ่านมาว่าจะอยู่ที่ระดับ 2.1% ดังนั้นไตรมาส 1 ติดลบ ไตรมาส 2 ติดลบ ไตรมาส 3 ขยายตัวลดลง ก็อาจจะทำให้ GDP ทั้งปีของสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวลงและก็ drop ตัวลงนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามากดดันในส่วนของดอลลาร์สหรัฐให้ร่วงลง แล้วก็ดันให้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น แต่กลับไปกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง โดยเฉพาะตลาดหุ้น Wall Street ของสหรัฐให้เริ่มมีสัญญาณของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา ภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลง เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับไปกดดันการขยายตัวหรือการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันดิบตลาดโลก แนวโน้มภาวะเศรษฐกิจโลกที่เข้าสู่ภาวะชะลอตัว หรือมีแนวโน้มการเติบโตที่ลดลงทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์การอุปโภคและบริโภคน้ำมันที่ชะลอตัวลงตามไปด้วย สัญญาณและแนวโน้มดังกล่าวทำให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลก มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาค่อนข้างชัดเจน WTI วันนี้ร่วงลง 4.8% แล้วก็น้ำมันดิบเบรนท์ร่วงลง 3.8% แนวโน้มการปรับฐานหรือการร่วงลงของตลาดหุ้นสหรัฐ ราคาน้ำมันดิบตลาดโลก จึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากดดันการลงทุนในตลาดหุ้นของไทยในวันนี้ ให้มีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือมีสัญญาณของการปรับฐานลงมา แนวโน้ม Set 50 Index Future นะครับ ช่วงเช้าวันนี้ก็มีลักษณะของการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา ตามทิศทางของตลาดหุ้นในต่างประเทศ แล้วก็ราคาน้ำมันดิบ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราดูในส่วนของ Position ของนักลงทุนต่างชาติ เราจะพบนะครับว่า Set 50 Index Future วันนี้เนี่ยนักลงทุนต่างชาติยังมีการกลับเข้ามาซื้อสุทธิค่อนข้างมาก มีการซื้อสุทธิในฝั่งตลาด TFEX สูงถึง 20,070 สัญญา แล้วก็มีการเข้าไปซื้อสุทธิในฝั่งตลาดหุ้นสูงถึง 1,853.53 ล้านบาทนะครับ แนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ Set 50 Index Future วันนี้เนี่ยมีการยกระดับหรือทำไฮขึ้นมา แตะระดับสูงสุดครั้งใหม่เหนือสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูแนวโน้มและโมเมนตัมของตัว Series U22 หรือ Set 50 Index Future ยังมีลักษณะของการไต่ระดับหรือแกว่งตัวขึ้น อยู่ในกรอบหรืออยู่ในทิศทางขาขึ้น แต่เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากตลาดหุ้นสหรัฐ ตลาดหุ้นเอเชีย แล้วก็ราคาน้ำมันดิบ ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็เลยมีลักษณะของการอ่อนตัวและย่อตัวลงมา จริงๆเราแนะนำว่าหากตัว S50 U22 ขยับหรือปรับตัวขึ้นไปนะครับไม่พ้นในส่วนของ 963 967 ยังแนะนำเป็นลักษณะของการขายเล่นสั้นเพราะว่าเคยเป็นจุดที่ตัวซีรีส์ U22 ขยับและปรับตัวขึ้นมาชนแล้วเกิดการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงในรอบที่ผ่านมานะครับแต่การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดถ้ายังมีฟันโฟหรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวตลาดหุ้นของไทยเอาไว้นะครับทางนี้เนี่ยรับแรกเราให้ดูที่ 954 ซึ่งเคยเป็นไฮหรือเป็นยอดของรอบที่ผ่านมานะครับถ้าไม่หลุดดัชนีก็ยังมีโอกาส rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นใครที่ขายเอาไว้อาจจะเป็นลักษณะของการทยอยลดสถานะขายลงหรือว่าถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยให้ดูแนวรับสำคัญถ้ายืนในส่วนของแนวรับระดับ 954 ไม่ได้ให้แนวรับในส่วนของโซน 947 ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นในช่วงสั้นนะครับถ้าตัว S50U22 อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในระดับดังกล่าว ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าเปิดสถานะซื้อหรือเปิดสถานะ long โดย stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุด 947 ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้น ถ้าไม่หลุดเรายังมองว่าดัชนียังมีโอกาสขยับและปรับตัวขึ้นโดยมีเป้าหมายถัดไปถ้าผ่าน 963 967 ขึ้นไปได้ก็อาจจะขึ้นไปปิด gap หลังจากที่เขาเปิด gap ลงมาที่ระดับ 975 นะครับก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนสำหรับตัว Set50 Index Future ในวันนี้นะครับเรายังมองว่าเป็นการอ่อนตัวหรือเป็นการย่อตัวช่วงสั้นในส่วนของ การพักฐานตามราคาน้ำมันดิบตลาดโลกตามตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับมาดูในส่วนของตัว Single Stock Future หน่อยดีกว่าวันนี้แนะนำในส่วนของตัวบริษัท EA หรือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนตัว EA เนี่ยดำเนินธุรกิจด้วยกัน 3 หลักธุรกิจนะครับก็คือธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซล B100 นะครับแล้วก็ธุรกิจผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน แล้วก็ธุรกิจใหม่เลยก็คือการพัฒนาและผลิตแบตเตอรี่สถานีอัดประจุไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้าและธุรกิจวิจัยและก็พัฒนานะครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่า EA มีการส่งบริษัทย่อยก็คือบริษัท EMH เข้าลงทุนในบริษัทต่างๆเพิ่มเติมนะครับเข้าไปซื้อกิจการในส่วนของ BYD ซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์ Beyond จำกัดนะครับแล้วก็เข้าไปลงทุนในบริษัท S Incorporation นะครับหรือว่า ACE แล้วก็เข้าไปลงทุนในบริษัท Smile Bus หรือว่า TSB นะครับทั้งนี้เนี่ยการเข้าไปลงทุนในตัว Smile Bus ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตาและน่าสนใจมากเลยเพราะว่าตัว Smile Bus เนี่ยเป็นบริษัทที่ดำเนินรูปแบบธุรกิจในการเข้ามาผลิตรถบัสไฟฟ้านะครับซึ่งจะสามารถต่อยอดให้กับบริษัทตัว EA ได้ที่ทำแบตเตอรี่อยู่แล้วทำสถานีชาร์จอยู่แล้วนะครับถ้ามีรถบัสไฟฟ้าด้วยเนี่ยก็น่าจะทำให้กิจการมีแนวโน้มของการเติบโตแล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับการเข้าไปลงทุนดังกล่าวตอนแรกเนี่ยตลาดกังวลว่าจะมีการเสียค่าใช้จ่าย ก็เลยทำให้หุ้นของ EA ปรับฐานและอ่อนตัวลงมา แต่ปรากฏว่าในส่วนของ EA เนี่ยมีการอนุมัติให้บริษัทลูกก็คือตัว ETH เนี่ยเข้าไปทำการโอนกิจการ หรือเข้าไปโอนกิจการของตัว ETH ให้แก่ TSB นะครับหลังจากมีการเข้าไปซื้อ TSB เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นลักษณะของการโอนกิจการกันภายในองค์กรหรือภายในบริษัทย่อยนะครับ ก็จะทำให้ ตัว ETH เนี่ยได้รับค่าตอบแทนจากการโอนกิจการทั้งหมดเป็นเงินสดประมาณ 6,000 ล้านบาทนะครับ ก็ไปไปมามาก็เป็นการโอนกิจการหรือซื้อกิจการหมุนเวียนกันภายในกิจการนะครับ ก็เลยทำให้มองว่าตัว EA เนี่ยน่าจะไม่ได้รับปัจจัยลบต่อค่าใช้จ่ายในการเข้าไปซื้อกิจการต่างๆ มากนักนะครับ แนวโน้มและโมเมนตัมของตัว EA เริ่มมีสัญญาณของการปรับฐานและอ่อนตัวลงมาในช่วงก่อนหน้า แล้วเราเริ่มเห็นการฟื้นตัวหรือการ breakout กรอบหรือ channel ของทิศทางขาลงในช่วงสั้นขึ้นมานะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยน่าจะทำให้ทิศทางของตัวหุ้น EA เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัว หรือมีโมเมนตัมที่อาจจะกลับมาเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway หรือมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้ในระยะสั้นนะครับ นอกจากนี้ EA ยังคงได้รับประโยชน์จากคณะรัฐมนตรี เห็นชอบอนุมัติมาตรการช่วยเหลือหรือสนับสนุน อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าให้มีการเติบโตนะครับ ก็จะมีการปรับลดอัตราภาษีประจำปีลง80%คาดการณ์ว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยได้ประโยชน์ประมาณ 128,000 คัน แล้วก็อีกมาตรการหนึ่งก็คือการยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ที่ผลิตภายในประเทศนะครับ ซึ่งจะทำให้ EA เนี่ยได้ประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเริ่มมีปัจจัยบวกกลับเข้ามาสนับสนุนนะครับ เราเลยแนะนำว่าให้เข้าซื้อหรือเปิด long position EA U22 ดูแนวรับที่ระดับ 80 บาท 25 ตังค์ จุด stop loss หรือตัดขาดทุนที่ low เดิมก็คือ 76 บาทนะครับ ถ้าไม่หลุดแนวรับระดับดังกล่าวแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อ มีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นในโซนระดับ 86 บาท ถึงระดับ 91 บาทนะครับ ซึ่งเคยเป็นฐานของตัว EA ในรอบที่ผ่านมา แล้วก็เคยเป็น high เป็นจุดยอดที่ EA เคยขยับและปรับตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าผ่านได้เนี่ยเราให้ต้านถัดไปที่ระดับ 96 บาท 50 ถึงระดับ 100 บาท ซึ่งเป็นจุดที่ EA เขาเคยขึ้นไปทดสอบในรอบที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เริ่มมีปัจจัยบวกกลับเข้ามาสนับสนุน แล้วราคาก็เริ่ม breakout หรือผ่านกรอบ channel ที่เป็นการปรับฐานหรือเป็นการพักฐานในช่วงสั้นขึ้นมาได้นะครับ ช่วงนี้ YLG Future มีโปรโมชั่นนะครับลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลง สูงสุด 80%แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำในการเทรดนะครับ พูดง่ายๆว่าลดลงตั้งแต่สัญญาแรกเลย ถ้า สนใจรับสิทธิ์ก็สามารถติดต่อมาที่ YLG Future ได้นะครับ นอกจากนี้ YLG Future ยังพาลูกค้าไปเทรดในตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มีสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ให้เลือกลงทุนด้วยกันหลากหลาย พร้อมกับมีงานสัมมนาดีๆ ในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ โดยโค้ชเอ กูรูทางด้านการลงทุนในต่างประเทศนะครับ จะมาเล่าทักษะความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเทรดสินค้าในต่างประเทศให้กับนักลงทุนฟังนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสนใจลงทุนในสินค้าและผลิตภัณฑ์ในต่างประเทศก็สามารถเข้ามาเรียนรู้กับทาง YLG เพิ่มเติมได้นะครับ มาดูแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำกันหน่อยดีกว่าครับ วันนี้จู่หัวเรื่องเอาไว้ว่าเกิดสัญญาณ Bearish Divergence ในทองคำราคาจะขึ้นต่อหรือพอเท่านี้นะครับ ต้องบอกว่าช่วงเช้าวันนี้เนี่ยราคาทองคำยังมีการทำระดับสูงสุดจากวันก่อนหน้านะครับ พูดง่ายๆว่าในวันอังคารเนี่ยทองขึ้นไป high 1,780 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อวานเนี่ย high 1,774 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แต่ถ้าเราไล่ดูราคาทองคำที่ขยับและปรับตัวขึ้นมาจาก กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราจะพบว่าวันพุธเนี่ยทองบวก 16 เหรียญพฤหัสบวก 21 นะครับ บวกมากขึ้น พอมาวันศุกร์เนี่ยเหลือบวกแค่ 10 เหรียญ วันจันทร์เนี่ยบวกเหลือ 5 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เราจะเห็นว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำเริ่มลดในส่วนของช่วงบวกลงนะครับ ส่วนหนึ่งถ้าเราตีกรอบหรือ channel ของทองคำในราย 1 ชั่วโมง โทษครับกราฟนี้เนี่ยเป็นกราฟราย 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ราย 15 นาที สไลด์ผิดขอแก้สไลด์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอลบตรงนี้ออกดีกว่า จากกราฟในส่วนของราย 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะพบว่าราคาทองคำเมื่อเชื่อมระดับต่ำสุดกับระดับสูงสุดเข้าหากัน จะได้กรอบแล้วก็เทรนที่เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ แต่พอราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ในราย 1 ชั่วโมงเนี่ยเราเริ่มเห็น การที่มี indicator ก็คือตัว MACD และก็ตัว RSI นะครับ มีสัญญาณของการขาย หรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นสัญญาณของตัว Bearish Divergence นะครับ Bearish Divergence เกิดในกรณีที่ราคาทองคำหรือราคาสินค้ามีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ แต่ indicator ไม่ได้มีการยกระดับสูงสุดครั้งใหม่ขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นว่าตัว MACD ในตัว Histogram เนี่ยมีการลดในส่วนของระดับสูงสุดลงมา ตัว RSI ก็เหมือนกันนะครับ มีการลดในส่วนของระดับสูงสุดลงมาเห็นไหมครับ เส้นประสีแดงเนี่ยเป็นลักษณะของการเฉียงลง ขณะที่เส้นประสีแดงด้านบน เป็นลักษณะของการเฉียงขึ้น สัญญาณดังกล่าวเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับ ที่สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบของการเกิด Bearish Divergence Indicator ให้สัญญาณลบ แต่ว่าราคายังมีการทำ New High ใหม่ ดังนั้นในระยะสั้นเนี่ยเราเลยมองว่า ราคาทองคำอาจจะมีแรงซื้อในระดับจำกัด ประกอบกับการขยับหรือการปรับตัวขึ้นในรายวัน มันเริ่มลดช่วงบวกลงน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆ การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำเนี่ยอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมามากขึ้นนะครับ แต่เนื่องจากเป็น indicator ในระยะสั้นก็คือในราย 1 ชั่วโมงนะครับ การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาเนี่ยอาจจะเป็นไปอย่างจำกัด ถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับต่ำสุดของวันนี้บริเวณ 1,758 นะครับ แล้วก็รับสำคัญเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้น เป็นการเชื่อม low จุดนี้กับจุดนี้เข้าหากัน จะได้รับสำคัญบริเวณ 1,741 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาทองคำยังไม่ผ่าน 1,780 1,784 1,786 ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ด้านบนของทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ วันนี้ YLG แนะนำแบ่งขายทำกำไร หรือจะไป short ในฝั่งตลาด TFEX เพื่อเล่นสั้นหรือเล่นรอบนะครับ เพราะว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อเห็นไหมครับ gap หรือการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยมันจำกัดมากๆเลย ถ้าราคาขยับขึ้นไปแล้วยังไม่ผ่านระดับดังกล่าวเนี่ยแนะนำเป็นลักษณะของการขายออกมาก่อน เพื่อรอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา ค่อยเข้าซื้อตามกรอบแนวรับด้านล่างนะครับ ก็ให้จุดเข้าซื้อคืนบริเวณ 1758 1741 ถ้าราคายังไม่หลุด 1,741 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เรายังมองว่าในระยะสั้นทองคำยังมีโอกาสขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ต่อ วิธีสังเกต indicator นะครับ ให้ดูว่า histogram อ่อนตัวลงมาในตัว MACD เนี่ยจะหลุด ในส่วนของระดับเส้นศูนย์ไหม ถ้าไม่หลุดก็ยังสามารถเข้าซื้อได้ หรือว่า RSI ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับ 60 นะครับ ถ้าอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาหลุดระดับ 50 ไหม ถ้าไม่หลุดระดับ 50 เราก็มองว่าเป็นลักษณะของแรงขายทำกำไรระยะสั้น ตามสัญญาณของตัว Bearish Divergence ในราย 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ราคาก็ยังมีโอกาสขยับและปรับตัวขึ้นต่อ ถ้ารับความเสี่ยงได้จะเล่นสั้นเล่นรอบก็ขายที่กรอบด้านบน รอเข้าซื้อที่กรอบแนวรับด้านล่างนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้านักลงทุนที่บอกว่าไม่อยากจะแบกรับความเสี่ยงมากนัก รอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับ ถ้าเรามาดูกราฟในราย 4 ชั่วโมง เราจะเห็นโมเมนตัมหรือทิศทางของตัวทองคำที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือ low ของเมื่อวาน 1758 แนวรับสำคัญบริเวณ 1741 เป็นกรอบของ channel ของทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ยให้รอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา ใกล้กับแนวรับบริเวณ 1,741 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแนวต้านเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง บริเวณ 40 1,784 1,786 เคยเป็นโล ของรอบที่ผ่านมานะครับ 1786 เป็นระดับต่ำสุดของเดือนพฤษภาคม เราจะเห็นว่าราคาทองคำอ่อนตัวและทิ้งตัวลงมาที่ 1786 ในช่วงเดือนพฤษภาคม มีการเด้งแล้วก็มีการ rebound กลับนะครับ การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมามาชน 1,803 1 ครั้ง ชน 1,803 อีก 1 ครั้งนะครับ ซึ่ง 1803 เป็น low ของเดือนมิถุนายนนะครับ ระดับต่ำสุดของเดือนพฤษภาของเดือนมิถุนา จะเคยเป็นแนวรับของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมา ถ้าราคาทองคำเกิด ดีดตัวหรือวนกลับขึ้นไป แล้วไม่ผ่านจุดที่เขาเคยเป็นแนวรับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแนวต้านแล้วนะครับ อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมามากขึ้น หรืออาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเพื่อสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อนะครับ ดังนั้นเราจึงแนะนำว่าถ้าทองไถหรือปรับตัวขึ้นต่อเลย ยังไม่ผ่านแนวต้านเนี่ยครับ 1,784 1,786 แบ่งขาย 1,803 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้ทยอยขายออกมาเผื่อราคาเขาไถขยับขึ้นไปนะครับ ยังไม่ผ่านพวกแนวต้านสำคัญพวกนี้ เพราะว่าอะไรคนที่ซื้อทองคำเอาไว้นะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาและเดือนมิถุนายน คนที่ยังไม่ขายทองคำตอนช่วงทองที่เขาลงหรือปรับฐานลงมา ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังมีคนกอดทองหรือถือทองเอาไว้นะครับ คนที่เขามีต้นทุนอยู่ในโซนที่เคยเป็นระดับต่ำสุดของเดือน พฤษภาและมิถุนาเมื่อราคาขยับและปรับตัวขึ้นไป เขาจะปล่อยของออกมาหรือขายทองคำออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไอ้ตัวแนวรับเดิมเนี่ยพอราคามันวนกลับหรือมันดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งและก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ ดังนั้นเราจึงแนะนำว่าให้ดูแนวต้านพวกนี้เอาไว้ว่าราคาจะผ่านไหม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาขยับและปรับตัวขึ้นมานะครับ ถ้ายังไม่ผ่านหรือยังไม่สามารถ ยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ ให้รอการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำโลเมื่อวาน 1758 กรอบ channel ด้านล่างของเทรนขาขึ้นบริเวณ 1,741 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วค่อยทำการเข้าซื้อนะครับอ้าวทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ค่าเงินบาทแข็งค่าด้วยนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยอยู่ประมาณ 36 บาท 11 สตางค์ถ้าคิดเป็นกรอบแนวรับแนวต้านของทองคำแท่ง 96.5 กรอบแนวต้านด้านบนจะอยู่ที่ระดับ 30,550 บาท ถึงระดับ 30,850 บาทต่อบาททองคำนะครับ กรอบแนวรับด้านล่างโลเมื่อวาน 1,758 คิดเป็นราคาเงินบาทที่ระดับ 30,050 บาทต่อบาททองคำครับ แล้วก็รับสำคัญ 1,741 อยู่ที่ระดับ 29,750 บาทต่อบาททองคำนะครับ ถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ก็อาจจะใช้จุดดังกล่าวเป็นจุดในส่วนของการเข้าซื้อในส่วนของตัวทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของ YLG Bullion ขอฝากโปรโมชั่นนะครับเป็นการลดการวางเงินหลักประกันลงครึ่งหนึ่งหรือ 50% นะครับหรือว่าใครที่มีทองคำอยู่ก็นำทองคำที่มีอยู่เนี่ยมาทำการวางเป็นในส่วนของเงินหลักประกันได้นะครับก็ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ YLG Bullion ได้นะครับเป็นการเทรดทองคำออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงนอกจากนี้ยังมีโปรแกรมออมทองเป็นการที่นักลงทุนสามารถสะสมทองคำทีละเล็กทีละน้อยนะครับก็ให้นักลงทุนเลือกลงทุนกับทาง YLG Bullion ได้ครับ มาดูในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตานะครับสิ่งหนึ่งที่จะให้จับตาก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับล่าสุดเองในส่วนของคุณแนนซี่โพลิซี่นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งถือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงของสภาคองเกรสนะครับมีการเดินทางเยือนไต้หวัน แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยมีการคาดการณ์นะครับว่าจะทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดการกระทบกระทั่งหรือ การสู้รบกันระหว่าง จีนกับไต้หวันหรือจีนกับสหรัฐนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทองคำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงในฝั่งสหรัฐหลายคนนะครับเดินทางเยือนไต้หวันแล้วจีนก็มีการแสดงท่าทีแข็งกร้าวโดยการนำเครื่องบินรบหรือเรือรบเนี่ยออกมาลาดตระเวนหรือออกมาบินโชว์แสนยานุภาพทางการทหารนะครับแล้วสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็คลี่คลายไปประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เรามองว่าอาจจะต้องตามดูว่าเกิดการกระทบกระทั่งทางการทหารเกิดขึ้นมาหรือเปล่าพูดง่ายๆว่าเกิดการรบกันหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้เกิดการรบเนี่ยเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวอาจจะหนุนทองคำในช่วงสั้นเท่านั้นและก็จะทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยตลาดซึมซับหรือรับข่าวไปแล้วนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิด จีน เกิดเอาเครื่องบินรบออกมาแล้วเกิดการกระทบกระทั่งหรือถูกไต้หวันเกิดยิงขีปนาวุธใส่ขึ้นมานะครับระหว่างคุณแนนซี่โพลิซี่เดินทางเยือนไต้หวันขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้สถานการณ์บานปลายเกิดการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับประเด็นและสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจยังคงต้องจับตาในช่วงคืนวันพุธเช้าวันพฤหัสบดีว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะมีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าแต่โดยพื้นฐานแล้วหลายคนก็มองครับว่าจีนเองก็ไม่อยากรบไต้หวันก็ไม่อยากรบสหรัฐก็ไม่อยากรบเพราะภาวะเศรษฐกิจโดยรวมตอนนี้มันย่ำแย่มากๆนะครับแค่อาจจะเป็นการแสดงสัญลักษณ์เพื่อ ให้เกิดการรับรู้ว่าไม่พอใจเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสถานการณ์หรือแนวโน้มดังกล่าวเริ่มคลี่คลาย ก็อาจจะทำให้ปัจจัยบวกต่อทองคำเริ่มบรรเทาเบาบางหรือหายไปนะครับ นอกจากนี้คืนนี้ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม จะมีการเปิดเผยจำนวนตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ หรือว่า Job Rate Claim ในฝั่งสหรัฐนะครับ อาจจับตาดูตัวเลขภาคการจ้างงานในฝั่งสหรัฐ เพื่อเป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของการเปิดเผย ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราการว่างงาน แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ในคืนวันศุกร์นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขการจ้างงานในฝั่งสหรัฐประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำและการคาดการณ์การปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในระยะถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้โชคดีในการลงทุนขอบคุณครับ สวัสดีครับ